ตามรับชมคลิปนี้อยู่นะฮะ อันเนื่องมาจากนะครับคลิป live stream Tt Esports ครั้งที่แล้วนะครับที่ผมได้ลั่นวาจาไว้นะครับว่าผมจะแจกนะฮะเซตเอ่อไม่ใช่สิเซตเนี่ยคือแจกไปแล้วเหลือ แอล เอส เก้าสิบ นะครับกับตู้เซฟนะฮะผมได้บอกไว้ว่าใครที่เม้นเลขหนึ่งถึงหนึ่งพัน เนี่ยข้างใต้คลิปนะครับผมจะสุ่มแจกนะครับสองท่านนะฮะท่านแรกนะครับจะได้ตู้เซฟ Tt Esports นะครับ Limited Edition นะครับแล้วก็ท่านที่สองจะได้ แอล เอส เก้าสิบ นะครับเราจะมาสุ่มตัวเลขนะครับหนึ่งถึงพันก่อน คนแรกเนี่ยจะได้ตู้คนที่สองจะได้ แอล เอส เก้าสิบ นะครับแล้วผมจะเข้าไปดูในในในแชทว่าคนไหนที่เม้นตัวแรกตัวเลขนั้นนะครับโอเคไปเอากันเลยเราจะสุ่มกันครั้งแรกนะครับอันนี้เป็นโปรแกรมสุ่มจาก random thaiware dot com นะครับใครที่อยากใช้โปรแกรมสุ่มก็เอาไปลองใช้กันได้ครับผมนะตามนี้ไปลุย random เลยโจ๊ะสี่ห้าหนึ่งครับผมอ่าผู้โชคดีท่านแรกนะครับสี่ห้าหนึ่งนะครับตู้เซฟนะครับท่านที่สองนะครับโจ๊ะหนึ่งแปดสี่โอเคสี่ห้าหนึ่งกับหนึ่งแปดสี่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันใน YouTube ว่าคนไหนที่เม้นสี่ห้าหนึ่งกับหนึ่งแปดสี่บ้างอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าสี่ห้าหนึ่งกับหนึ่งแปดสี่เนี่ยจะเป็นใครบ้างนะครับนี่ก็เป็นคลิปนะฮะที่ผมได้ให้บอกว่าให้เม้นกันนะครับ Live Infestation Thailand ตะลุยเมืองใหญ่ไปด้วยกันนะครับผมอ่ะโอเคสามหกเก้าคนนี้ไม่ใช่นะครับ <laughs> อันนี้แม่งเม้นหนึ่งถึงพันเลยเอาสี่ห้าหนึ่งก่อนนะสี่สี่ห้าหนึ่งก่อนนะครับเก้าเก้าอันนี้เป็นคอมเมนต์ต่างๆนะครับผมผมได้อ่านจนหมดแล้วนะฮะคอมเมนต์เนี่ยผมอ่านจนหมดแล้วไอ้ที่หนึ่งถึงพันนี่อย่าเลยครับสี่สองห้าโอ้ยเกือบครับเกือบโอเคสี่ห้าหนึ่งกับหนึ่งแปดสี่เนาะคนแรกที่ผมเห็นเนี่ยคือจะเป็นคนที่ได้ไปนะครับสี่ศูนย์หนึ่งยังพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ what กูเห็นเบสถึงพันพันห้าร้อยเลยอะเก้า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 นี่มาเยอะนะแปดเก้าสี่หนึ่งไม่ใช่นะครับตลกจังอยากเล่นด้วยครับขอบคุณมากนะครับสองแปดห้าโอ้โหศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งถึงพันนี่ไปเล่นตรงนู้นเลยสี่เก้าสี่เกือบแล้วครับเอ้ยยังไม่มีเลยเหรอเนี่ยแล้วถ้าผมกด Ctrl F แล้วก็แล้วก็สี่ห้าหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ไม่เจอถ้าเกิดว่าเราเราไม่ได้เปิดเนี่ยพวกพวกคอมเมนต์นี่จนหมดเลยนะมันก็จะไม่เจอนะครับเราก็ไล่เปิดคอมเมนต์ให้หมดแล้วเราก็พิมพ์สี่ห้าหนึ่งกับหนึ่งแปดสี่ไปอย่างนี้ง่ายกว่านะครับจนหมดแล้วนะครับจนไม่มีสามารถแสดงเพิ่มเติมได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองหาเลขสี่ห้าหนึ่งก่อนนะครับว่ามีไหมนะอ่าสี่ห้าหนึ่งนี้อาจจะอยู่ในนี้นะครับก็คือมันอยู่ในเยอะๆอย่างเงี้ยอันนี้ด้วยนะครับมึงก็ขยันพิมพ์จังนะ <laughs> ปรากฏว่านี่นะครับอันนี้คือสี่ห้าหนึ่งแต่ว่าเขาเขาเขาพิมพ์มาเยอะนะฮะ อืมมันบอกว่าเจอสิบสองตัวแต่ว่าเจอแบบใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันน่ะเนี่ยเลขสี่อะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่เจอสี่ห้าหนึ่งนะครับเจอสี่ห้าหกนะคนนี้เกือบละ แล้วก็ สี่แปดนะครับ ไม่มีนะฮะ สี่ห้าหนึ่งไม่มีนะครับก็สิบสองจากสิบสองที่มันที่มันเจอนะครับก็คือไม่มีสี่ห้าหนึ่งครับมีมีแต่ใกล้เคียงนะฮะเดี๋ยวลองหนึ่งแปดสี่ดู หนึ่งแปดสี่นะครับ อืม หนึ่งแปดสี่ก็ ไม่น่าจะมีมีแต่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับ ไม่มีอะคุณผู้ชมครับแม่ เนี่ยหนึ่งแปดสี่นี่คือคนคนคนพิมพ์แบบหนึ่งถึงพันอะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวสุ่มใหม่ เรามาสุ่มกันใหม่ครับโจ๊ะ เก้าเจ็ดหนึ่งโอเคเราไปดูเก้าเจ็ดหนึ่งกันเก้าเจ็ดหนึ่ง เอ่อ เก้าเจ็ดหนึ่ง ผมเบื่อพวกที่มันพิมพ์แบบฝัดเยอะๆอย่างนี้จริงๆเลย ไม่มีครับผม เก้าเจ็ดหนึ่งก็ไม่เจอแรนดอมใหม่โจ๊ะเจ็ดสิบหกอืมเจ็ดสิบหกนี่น่าจะมีนะ อ่ะ เจ็ดสิบหก อือหือดูดูดูไอ้พวกเนี้ยมันมัน มันขวางคนอื่นไหมเนี่ยดูสิ ดูดิดูดิ <laughs> เจอแต่ไอ้อย่างเงี้ยดูดิคุณผู้ชมครับมัน ไม่มีนะ ร้อยอันอะเจอร้อยอันอะเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะมีห้าเจ็ดหกไม่ใช่ สุ่มใหม่อะโอ้เสียเวลา โจ๊ะสามสามสองครับผม สามสามสองตู้เซฟใครจะได้ไป ไม่มีอีก สุ่มอีก <laughs> เก้าสิบห้า โอ้แล้วพอพอกด search ไปอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็จะเจอไอ้พวกเยอะๆอย่างเงี้ย เก้าสิบห้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ ดูนะเนี่ยเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับโคตรเสียเวลาเลยฮะจริง เนี่ยดูดิขอร้องเลยทีหลังถ้ามีเกมอะไรอย่างนี้อีกนี่อย่าเลยครับ มันมันเสียเวลานะครับ เนี่ยแล้วเดี๋ยวคนที่มันเม้นเก้าสิบห้าจริงๆเขาก็จะเสียประโยชน์ไปนะครับ เก้าเก้าห้า เกือบถูกแล้ว โอ้ อันนี้ผมให้เม้นเลขเดียว เม้นมาสี่เม้นมาห้าอันนะครับ อดไป เก้าเก้าสี่ไอ้เก้าเก้าสี่นี่น่าจะมี น่าจะมีนะ ดูแล้ว เหมือนเหมือนเคยเห็นผ่านตามา โอ้คลิปนี้ยาวเลยนะเนี่ยนานแล้วไม่เจอครับอยู่ดี โอเค ไว้ เอาไงดีวะ <laughs> หัวชักจะร้อนแล้วครับคุณผู้ชมครับ คือแบบมันมันเสียเวลาอีตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยดูดิ ดูเม้นต์กันอย่างเงี้ย โอ้ มันเสียเวลามากเลยครับคุณผู้ชมครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เอาไงดีวะ แจกยังไงดีอะ อยากแจกอะ อยากแจก เดี๋ยวเอาเอางี้กัน ผมเนี้ย เอา เจ้า อ่ะ คนเนี้ย กูจะให้คนเนี้ย อ่ะ เอาตู้เซฟไป มึงเอาตู้เซฟไป นี่นะ นี่โอ้โห ติดตามมันแก้วซะด้วย โอ้ คนนี้ใช้ได้นะครับ อ่า ชะชันชนนะครับผม พุทธภานะฮะ มาติดต่อรับของรางวัลด้วยนะครับ ยู อาร์ แอล นี้นะครับ เอาตู้เซฟไป โอเค เดี๋ยวผมจะบันทึก ยู อาร์ แอล ไว้นะ ยู อาร์ แอล ต้องตรงกันนะครับ เดี๋ยว เอาหลักฐานมายืนยันด้วยนะครับ ว่าเป็นเจ้าของ channel นี้จริงๆนะครับ โอเค ไป โจ๊ะ เฮ้ย ผมสะดุดใจคนนี้ว่ะ <laughs> เฮ้ย อย่าหาว่าจ่าสองมาตรฐาน จ่า จ่านี่ยุติธรรมที่สุดแล้ว นะครับ คนนี้นะครับผม ผู้ติดตาม ยี่สิบสาม คนนะครับ ยู อาร์ แอล นี้นะครับ อ่า แปดหนึ่งสี่ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ มารับ แอล เอส เก้าสิบ ด้วยนะครับ แล้วก็คนนี้ได้ตู้เซฟไปนะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวใครที่ได้นะครับ กระเป๋านะฮะ ชุดเกราะนะครับ ผมหมวกนะฮะ แล้วก็ L เอ่อ เอ็ม สองร้อย นะครับ มาติดต่อทางโพสต์ข้างไอ้ ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ เป็นลิงก์แฟนเพจที่ยาวๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย ข้างล่างเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาติดต่อนะครับ แล้วก็เอาชื่อตัวละครนะครับ แล้วก็พวกตัวละครต่างๆ หลักฐานต่างๆ มายืนยันนะครับ ทุกคนที่ได้นะครับ ของรางวัลครับ ส่วน เอ็ม สองร้อย เนี่ยผมจำได้ว่ามิกุ เอ็กซ์ ดี ได้นี่ครับ แคนแฟร์ผมจำได้ อ่ะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ทำทุกคนที่ทำตามกติกานะครับ และคนที่ทำผิดกติกาก็แล้วแต่นะครับ อย่างไรก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ร่วมสนุกกันครับ วันนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบาย